สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอเสียทั้งสองตัวมาให้ดูนะครับ เป็นการ์ดจอของ เอ็ม เอส ไอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ทั้งคู่นะครับ การ์ดจอทั้งสองตัวนี้ก็คือเป็นอาการเสียคือ ชิปเสียทั้งคู่นะครับ ชิปเสียทั้งคู่เลย อันนี้เรากล้า confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าการ์ดจอตัวนี้นะครับ เราได้โทรกันเราได้ทำการโทรแจ้งลูกค้าเพื่อจะทำการสลับชิปเพื่อทำการ test ชิปนะครับ ตอนนี้เรา test ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่า เอ็ม เอส ไอ จี ที เอ็กซ์ ตัวนี้ก็คือชิปเสียที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมนบอร์ดระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า ตัวที่เราเสียไว้เราก็จะโน้ตไว้อาการประมาณนี้ครับ จี พี หนึ่งศูนย์สอง ขีดสามห้าศูนย์ ขีด เค หนึ่ง ขีด เอ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์เดียวกันแต่ การ์ดจอตัวนี้ครับก็คือชิปเสีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราเขียนว่าตำแหน่งตัว G ขาดนะครับ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ก็คือตำแหน่งตัว G ขาดก็คือ ที่เวลาเราใช้ตัวนี้เช็คเวลาว่า เราเช็คว่าชิปมันใช้งานได้หรือว่าเสียนั่นเองนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้เลยก็ตำแหน่ง G ของเขาก็คืออยู่ตัวนี้ แต่อาการเสียของนี้อาการเสียที่ตำแหน่ง G ขาดเนี่ยก็คือมันไม่สามารถขึ้นภาพได้นะครับ แต่ประเด็นคือมันต่อในบอร์ดที่ผมทำงานเนี่ยมันไม่ขึ้นภาพนะครับ แต่ไปต่อในเครื่องเมนบอร์ดเก่าที่ตัวนู้นเนี่ยขึ้นภาพนะครับ แต่ต่อผ่านเมนบอร์ดนี่ไม่ขึ้นนะครับ ต้องต่อผ่าน riser เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ test กันให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนตำแหน่ง G ตัวนี้ก็คือเราให้ดูไว้ก่อนก็คือตำแหน่งนี้ อ่า ความจริงบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คือตำแหน่ง G ขาดเนี่ยความจริงชิปมันไม่ได้อยู่บอร์ดนี้นะครับ ชิปมันไม่ได้อยู่บอร์ดนี้ความจริงตั้งแต่แรกเลยเนี่ยชิปเบอร์เนี้ยมันอยู่ในบอร์ดนี้ ชิปนี้อยู่ในบอร์ดอ่าชิปตัวนี้ครับชิปตัวตำแหน่ง G เนี่ยความจริงแล้วตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับมันมาจากบอร์ดนี้นะครับแล้วบอร์ดนี้ก็คือมาจากบอร์ดนี้ คือเราทำการสลับชิปกันนะครับ เพื่อว่าจะทำการเช็คเรื่องระบบไฟอะไรด้วยนะครับ เพื่อว่า เราจะได้มาดูกันนะครับว่าระบบไฟมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ที่เราทำที่เราทำอย่างนั้นก็เพราะว่าชิปมันติดนั่นเองนะครับ เราเลยใช้วิธีนี้ ก็เดี๋ยวเราก็จะ มา test กันให้ดูนะครับ ที่บอกว่าเราย้ายชิปจากการ์ดจอตัวนี้มาใส่ตัวนี้ ตัวนี้ไปใส่ตัวนี้ แต่การ์ดจอที่จากตัวนี้ครับที่เป็นตำแหน่ง G เนี่ยความจริงเนี่ยมันอยู่ในบอร์ดนี้เริ่มงงแล้วเนาะโอเคก็ย้ายมาอยู่บอร์ดนี้ละส่วนชิปตัวนี้ย้ายไปอยู่บอร์ดนั้นนะครับชิปตัวนี้ของตัวนี้ที่ย้ายไปอยู่บอร์ดนี้ก็คือยังไงก็เสียเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้เวลาเรา test กราฟิกมันติดนะครับ เพราะว่าตัวตำแหน่ง G ถึงมันจะขาดแต่มันก็ยังเปิดติดนะครับ แต่ไม่ได้ติดทุกบอร์ดนะครับ ต้องติดผ่าน riser นะครับ ถ้าเกิดว่าเสียบในบอร์ดผมเนี่ยไม่ติดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา test กันให้ดูแล้วกันนะครับ ฟังแล้วก็ยังงงๆเนาะแต่คือชิปสองตัวนี้ทำการสลับเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าตำแหน่งตัว G เนี่ยมันขาดตรงไหนก็คือตัวตัว G ก็คือตัวนี้นะเห็นไหมครับตัว G ตัวนี้เลย อ่า ตัวนี้นะครับที่ตำแหน่ง G ขาด อันนี้เราย้ายชิปเรียบร้อยแล้วโอเค เราก็จะมาทำการ test กันให้ดูแล้วกันนะครับ ขาดแบบไหน อ่าเราให้ทีมงานมาช่วยเพิ่มนะครับโอเค ก็เราก็จะใส่ในเมนบอร์ดให้ดูนะครับว่า test แบบไหน โอเค เสียบ สิบสอง โวลต์เข้าไป ตะแคงหน่อยแถบนี้ โอเค อ่ากดเลย อ่า ซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งตัวนี้ ตัว G ตัวนี้ครับ ตัวนี้ มันไม่ติดนั่นเองนะครับ มันไม่ติดเนี่ย ถ้าเกิดว่าจากที่เราเคยทำมาหลายๆคลิป ถ้าตำแหน่ง G ไม่ติดเนี่ย มันจะไม่สามารถใช้งานการ์ดจอได้นะครับ ก็คือเปิดไม่ติดนั่นเอง โอเค เอาออก เดี๋ยวเราก็จะมาลองเสียบเข้าที่คอมพิวเตอร์ของผมก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มันไม่ติดแบบไหน โอเค เพิ่งจะรู้นะครับว่าการ์ด G ไม่ติดเนี่ย มันเลือกบอร์ดนะครับ โอเค เลือกบอร์ดแบบไหน เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน อ่า โอเคนะครับ เอาสายจากสีเหลือง โอเค ว่าเดี๋ยวตัดต่อไปตัดต่อมาถ่ายให้จบเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา จับบอร์ดด้วยนะ อย่าดันข้างหลัง โอเค อ่า ไม่แน่นนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เอาสาย ดี วี ไอ มาเสียบเลย อ่า นั่นก็ได้ เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนกัน อ่า เปิดสวิตช์ อ่าครับ ก็ <laughs> ไม่มีภาพออกนะครับ ไม่มีภาพออก อ่า เปลี่ยนเป็น ดี วี ไอ อ่า สายนั้นครับ ปกติอันนี้เป็นโต๊ะหลักของผมในการซ่อมเลยครับ บอร์ดนี้ค่อนข้างจะดีแล้วอย่างเงี้ย เสียบทุกบอร์ดติดทุกบอร์ดนะครับ นอกจากว่าการ์ดจอไม่ ไม่ต้องล็อกสิ
ไม่มันจะกระโดด
อ่า โอเค อ่า ไม่ติดนะครับ ไม่ติด เดี๋ยวเราก็จะย้ายไป test เมนบอร์ดตัวนู้นที่มัน test อยู่นะครับ อ่า ตัวนี้รื้อออกมาเลย เอาการ์ดจอนี้ออกมาก่อน เพิ่งเอาการ์ดจอตัวนี้ออกมา อ่าครับ ก็คือเมนบอร์ดตัวนี้ test ได้นะครับ เพราะว่าเรากำลัง test พวก อาร์ ที เอ็กซ์ อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเสียบกันให้ดูนะครับ <laughs> ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าตัว G ไม่ติดนะครับ มันติดนะครับ แต่มันติดแบบผ่าน มันเป็นบางบอร์ดนะ ผมก็เพิ่งรู้เคสนี่แหละเลยเอามาทำคลิปนะครับว่า ถ้าปักกับในเมนบอร์ดรุ่นเก่าๆเนี่ย มันจะติดนะครับ แต่ต้องผ่าน riser นะครับ แต่เมนบอร์ดผมนี่ไม่ติดยังไงก็ไม่ติดนะครับ ผ่าน riser ก็ไม่ติด อ่ะ ลองสลับบอร์ดให้ดู เสียบเข้าไปที่ตัวบอร์ดเลย เอา อันนี้ที่เราเสียบให้ดูนะครับ จะได้ให้รู้ว่าเมนบอร์ดตัวนี้ใช้งานได้นะครับ แต่ตำแหน่ง G ขาดนี่มันก็ run กราฟิกไม่ได้อยู่ดีนะครับ ขุดก็ไม่ได้นะครับ พอมันไป test ถึงขั้นตอนขุดมันจะดีดออกหรือว่าเครื่องจะ restart นั่นเองนะครับ ก็เพิ่งเคยเจอ อ่า ต่อสายไฟ อ่า ย้ายมุมหน่อย เราใช้เป็นพอร์ต ดี วี ไอ นะครับ เพื่อทำการ test อ่า เปิดเครื่องเลย เอาสายฮาร์ดดิสก์ออกก่อน เพราะว่าเอาไม่ต้องออกก็ได้ไม่เป็นไร รอบหน้าอะไรก็ได้ โอเค เงียบกริบนะครับ เงียบกริบเลย อ่า เสียงเหมือนจะติดนะครับ แต่ <laughs> มันไม่มีการแสดงผลนะครับ เพราะว่าตำแหน่ง G มันขาดนะครับ อ้าว เดี๋ยวเราจะต่อผ่าน riser นะครับ มันติดนะครับ อันนี้เพิ่งเป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะครับ ว่าการ์ดจอที่ตำแหน่ง G มันติดเนี่ย <laughs> มันต้องมา test กับเมนบอร์ดรุ่นเก่าๆนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมเพิ่งจะรู้เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ จากที่เราทำตัวนี้ไปนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าปักที่เมนบอร์ดนะครับ ปักของทั้งร้านเลยนะครับ <laughs> ก็ที่ร้านมีทั้งหมดสองตัว แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวของผมนะครับ ยังไงก็ไม่ติดนะครับ ถ้าปักที่เมนบอร์ดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเสียบ riser แล้ว แต่ต้องเป็นเครื่องรุ่นนี้เลยนะครับ ต้องเป็นบอร์ดรุ่นนี้นะครับ ภาพมันถึงจะออกนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะ ให้ไปเสียบ riser ทั้งร้านนะ ลองมาหมดแล้วนะครับ ไม่ติด อันนี้เป็นการ์ดจอที่ลูกค้าซื้อต่อมานะครับ ที่เขาบอกมาว่ามันเปิดติดนะครับ แต่ <laughs> ให้มา test อีกให้ชัวร์ๆว่ามันติดหรือเปล่านะ เพราะอาจจะเสียบที่ riser เหมือนกันนะครับ ที่เมนบอร์ดเก่า ก็อาจจะติดนะครับ แต่ มันไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ ติดแต่ใช้งานไม่ได้ แต่ก็ยังรู้นะครับ ว่าถ้าตำแหน่ง G ขาดเนี่ย มันสามารถมา test เครื่องนี้ได้นะครับ ภาพออกด้วยนะ อันนี้ต้องบอกเลยความรู้ใหม่นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเจอกับเครื่องนี้นะ เพราะ
Same thing.
อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าตำแหน่งในดวงไฟของตัวนี้ครับ ตำแหน่ง G ขาดเนี่ย อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอมัน detect อ่า ภาพมาแล้ว มีแสงนะเห็นไหมครับ เห็นไหมติดละ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นตำแหน่งตัว G ขาดตัวนี้ใช่ไหมครับผม ก็คือเสียบเครื่องทั้งร้านทั้งหมดมี สาม สี่ เครื่องเนี่ย ถ้าเสียบผ่านเมนบอร์ดโดยตรง หรือว่าเสียบผ่าน riser ทั้งสามเครื่องของทางร้านเนี่ย ยังไงก็ไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเสียบผ่านตัว riser นะครับ มันว่าต้องเป็นผ่าน X อะไรนะ เอ็กซ์ หนึ่ง หรือ เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะผมลืมนะ X อะไรเนาะ ลืมครับ อ่ะ เอ็กซ์ สิบเอ็ด แล้วกันเนาะ น่าจะ เอ็กซ์ สิบเอ็ด เพราะว่านี่มันเขียน เออ อยู่ๆก็สมองเออเฉยนะ ลืมไม่เป็นไรนะ ประมาณนั้นแหละ ถ้าเสียบผ่าน riser นะครับ ก็คือมันสามารถใช้งานได้นะ ขึ้นภาพได้ แต่โดยรวมแล้วมันก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ จากเมื่อวานที่ผมทั้งทั้งทำการขูดและทำการ test ยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าวัดไฟแล้วตำแหน่ง G ขาดนะครับ ลอง ลองมาเช็คกับบอร์ดรุ่นเก่าๆดูนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ปักที่เมนบอร์ดไม่ติดนะครับ ต้องปักผ่าน riser นะครับ ถึงจะติดนะครับ อันนี้ <laughs> เป็นคลิปเป็นเป็นเป็นความรู้ใหม่ของทางร้านเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเคยเจอเนี่ย ปกติเราเคยเช็คหลายการแล้วครับ ที่ตำแหน่ง G ขาดที่พวกภาพไม่ออกแล้วมาเช็คแล้ว G ขาดนะครับ เหมือนเซลล์ในชิปมันขาดเนี่ย ก็คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยอ๋อผมลืมบอกไปนะครับชิปที่ผมย้ายเนี่ยความจริงมันอยู่บอร์ดนี้อ่ามันอยู่บอร์ดนั้นแล้วพอบอร์ดนั้นมา test เนี่ยก็เป็นอาการเหมือนบอร์ดนี้ <laughs> โอเค แล้วก็เลยสรุปเลยพอไอชิปตัวนี้มันติดใช่ไหมครับพอมาผ่าน riser เนี่ยเราก็เลยทำการ confirm ตัวนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าชิปเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าชิปเนี้ยตอนแรกอยู่บอร์ดนู้นมันก็ไม่ติดนะครับเสียผ่าน riser ก็ไม่ติดส่วนไอชิปที่ติดก็คือมันอยู่บอร์ดนี้ <laughs> แล้วก็ย้ายไปอยู่บอร์ดนู้นอ่างงไหมงงไหม อ่าเห็นไหมครับมันเจอการ์ดจอด้วยนะมันเจอการ์ดจอด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ที่เขาบอกว่าซื้อการ์ดจอมาเสียบแล้วติดนะครับแต่ไปเสียบบางบอร์ดก็ไม่ติดมันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละ โอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางการเช็คของการ์ดจอแล้วไม่รู้จะมีประโยชน์หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องมือแบบนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าตำแหน่ง G ขาดเนี่ย ก็คือยังไงการ์ดจอของท่านก็เสียแน่ๆครับการ์ดจอตัวนี้เห็นมันติดใสปิ้งขนาดนี้นะครับแต่ โดยรวมแล้วใช้งานไม่ได้นะครับแล้วมันก็เลือกบอร์ดด้วยนะครับปักที่เมนบอร์ดโดยตรงก็ไม่ติดต้องมาปักผ่าน riser อย่างเดียวนะครับเงื่อนไขมันเยอะนะไม่ใช่ว่าปักได้ทุกบอร์ดนะครับบอร์ดตัวนี้ของผมเนี่ยเสียบทั้งเมนบอร์ดเสียบทั้ง riser ที่กองอยู่ยังไงก็ไม่ติดนะครับเพราะว่า ถ้า G ขาดยังไงก็ไม่สามารถใช้งานได้ได้อยู่นะครับเพราะว่าปกติ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยไฟต้องติดทุกดวงนะครับถ้าขาดไปดวงหนึ่งมันจะไม่ติดนั่นเอง โอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ